สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน ช่องข่าวด่วนเลขดัง มาอัปเดตกันสดๆร้อนๆในทุกๆวัน กับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ ให้ครบทั้ง 3 ฮานอย ได้แก่ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ที่คัดมาจากสำนักดังๆหลายสำนักทั่วประเทศไทย และนำมาให้คอหวยได้ติดตามในรูปแนวทางหวยออนไลน์ ที่ต้องบอกว่าแม่นๆทั้งนั้น ที่นำมาแบ่งปันให้คอหวยกันแบบฟรีๆ เช่น แนวทางอาจารย์ตุ้ยนุ้ยหรือหวยแม่น้ำหนึ่งหรือเจ๊ไฝ่แนวทางหวยฮานอยออนไลน์ และเลขเด็ดสูตรเด็ดนำมาให้รับชมรับฟังกันทุกวันแบบจุใจกันไปเลยค่ะ วันนี้นะคะให้เลขเด่น 7 กับเลข 8 เนาะทุกคนเนาะส่วนเลข 2 ตัววันนี้นะคะจะมีเลข 72 73 75 77 78 79 80 81 83 84 87 และเลข 88 ค่ะ ส่วนเลขกันหลุดในวันนี้นะทุกๆคนฟังกันให้ดีนะคะ ก็จะมีเลข 63 23 64 และเลข 39 ค่ะ ยังไงนะคะเข้ามาชมกันแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็ไปโฆษณาบอกคนอื่นให้ได้เลยนะทุกๆคนนะว่าเฮ้ยแนวทางช่องนี้มันแม่นจริงๆนะคุณพี่นะ ไปโฆษณากันได้เลยนะคะ ส่วนแนวทางของเรานะคะก็จะมีแนวทางหวยลาวนะคะแนวทางหวยพม่า แล้วก็แนวทางหวยรัฐบาลให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะคะสุดท้ายนะคะแนวทางฮานอยอย่าลืมกันเลยนะคะ กดติดตามกันเอาไว้ได้เลยนะพี่ๆนะ สวัสดีค่ะ